ำลังผาเมืองได้มีการปะทะกับขบวนกลุ่มขบวนการนะครับลำเลียงยาเสพติดยึดยาบ้าได้ประมาณ สองแสนสองหมื่นสี่พัน เม็ดในพื้นที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ พันเอกไมตรีศรีสันเทียเสนาธิการกองกำลังผาเมืองพร้อมด้วยพันเอกจิรจำนงโกสาวังรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุและร่วมแถลงข่าวกรณีที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมากองร้อยทหารม้าที่สองหน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพได้จัดกำลังพลร่วมกับกองร้อยทหารพรานที่ สามสองศูนย์เจ็ด กองบังคับการควบคุมทหารพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สามกองกำลังผาเมืองปะทะกับกลุ่มขบวนการลำเลียงยาเสพติดที่บริเวณบ้านนาสิริตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
ผลจากการตรวจสอบครับกลุ่มขบวนการเสียชีวิตจำนวนหนึ่งศพครับพบลูกระเบิดขว้างจำนวนหนึ่งลูกกระสอบเป้สามใบครับนี่ฮะภายในก็มีการบรรจุยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งนั่นก็คือยาบ้าครับรวมจำนวนประมาณ สองแสนสองหมื่นสี่พัน เม็ดและก็เฮโรอีนบรรจุในขวดแก้ว ยี่สิบหก ขวดครับประมาณ แปดร้อย กรัม โดยได้นำของกลางทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมส่งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรนาหวายเพื่อดำเนินตามกฎหมายต่อไป เขาบอกว่าถ้ายาเสพติดจำนวนนี้ครับสามารถหลุดเข้าไปในพื้นที่ตอนในจะก่อให้เกิดความเสียหายเป็นมูลค่าประมาณ สิบสอง ล้านบาทและยังเป็นการป้องกันมิให้ยาเสพติดนะครับที่ตรวจยึดได้เข้าไปบ่อนทำลายด้านโครงสร้างของสังคมรวมถึงระบบเศรษฐกิจจนถึงความมั่นคงภายในของชาติอีกด้วยครับ
ครับก็ถือว่า